นอกจากเป็นแชมป์ทั้งในไทยและเอเชียแล้วทีมวอลเลย์บอล บี จี ยังมีลูกครึ่งสาวสวยไทยเยอรมันโอ้โหลุกนางแบบแต่เออจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยดูจากหน้านี่ไม่น่าจะพูดไทยได้ด้วยนะคุณผู้ชมครับคนนี้ เป็นคนที่มีคนบอกผมมาวันนี้ผมต้องมาพิสูจน์นี่คือนักวอลเลย์บอลที่ตัวหอมที่สุดในทีมนะฮะไหนมาดูสิ
ไม่ลองนะ
โอ้โหหอม หอม
โอ้
หอมมาก
นี่คนเข้าใจหนูผิดหมดแล้ว
<laughs>
ยิ่งวันแข่งยิ่งไม่เคยอาบน้ำ
มันเป็นเคล็ดลับค่ะเป็นเคล็ดลับตัวเราเหนียวซ้อมมาหรือทำอะไรมา นอนร่างกายเหนียวเวลาเล่นบอลจะได้เหนียวเหนียว
เขาตีมาปุ๊บรับได้
หนึบหนึบ อะไรอย่างเงี้ย
นี่โรงเรียนอะไรสอนมาครับ
ก็สงสารโลกค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะหมดอะไรอย่างนี้ก็
อืม
อันไหนช่วยได้ก็ช่วย
แต่ชีวิตนี้ผมเกิดมาสามสิบสองปีผมไม่เคยเห็นนักกีฬาที่ได้ฉายาว่า ฟันเหล็กนี่คือฟันอันงดงาม ที่พังพัดลมในวัดมาแล้วนะคุณผู้ชม
มันเป็นอุบัติเหตุโดยที่เราหวังดีกับโค้ชมากกว่าคือพัดลมมันเป็นสามขาใช่ไหมคะแล้วน็อตมันจะหลุดอยู่แล้วเราไปดึง
ครับ
คือจะขยับพัดลมให้แล้วพอดีพัดลมก็เลยล้มก็เลยมากระแทกปากปากแตกแล้วก็ฟันก็เลยหัก
ซี่หนึ่งหายไปน้อยนึงหายไปครึ่งหนึ่ง
คือพัดลมลงมาอัดกันหน้าปรากฏว่าฟันบิ่นเล็กน้อยแต่พัดลม
ตอน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พัดลมหัก
พังเลย
พัดลมไม่พังพี่มันเป็นเรื่องเล่าที่แบบโอ้โห
ใบพัดหัก
ผมไปฝึกภาษาเยอรมันมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเพราะมีคนบอกว่าไทยก็ไม่พูดฝรั่งก็ไม่พูดพูดอะไรยิ้มหมดนะฟังอะไรไม่รู้เรื่องยิ้มยิ้มอ่า can you sing a song เป็นภาษาเยอรมัน คือ can sing a song
Yeah.
yeah เป็น sing and sing and dance
Yeah.
Two one.
เอาผัวไปเถอะ เอาผัวไปเถอะ เอาไปเถอะ ไปเถอะ
มันเยอรมันตรงไหนวะ
เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน
โอ้โห จันหน้าเจอกันใหม่นะ